สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ตามที่เกิดการระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยซึ่งการระบาดในครั้งนี้ส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมากหลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 480 เครื่อง พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลปทุมธานีอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลปทุมธานีจำนวน 15 เครื่องยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครนายแพทย์สมบูรณ์ทศบวรผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีจำนวน10เครื่องยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ปัจจุบันโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีมีผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด -19 เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลวันละ 120 รายเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจวันละ 10-15 รายและกำลังเตรียมความพร้อมเปิดหอผู้ป่วยหนักหรือ ICU ส่วนต่อขยายอีก 10 เตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ที่โรงพยาบาลราชวิถีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนายแพทย์สมเกียรติลลิตวงศาผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลราชวิถีจำนวน10 เครื่องยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นปัจจุบันโรงพยาบาลราชวิถีทำการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่มีอาการหนักจำนวน 63 คนโดยโรงพยาบาลสามารถรองรับได้จำนวน 69 เตียงและกำลังเตรียมเปิดหอผู้ป่วยหนักส่วนต่อขยายอีก 10 เตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการหนัก วันนี้ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการนายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลสมุทรปราการจำนวน10 เครื่องเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2563 เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ด้วยการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ตลอดจนพัฒนาโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาผู้ป่วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พระราชทานนี้มีส่วนช่วยในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีอีกทั้งหากสถานการณ์โรคโควิด -19 หมดไปยังสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ช่วยเหลือคนไข้อื่นได้ในอนาคต วันนี้ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนายแพทย์สมเจตเหล่าลือเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจำนวน 5 เครื่องเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่โรงพยาบาลศรีสังวาลอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายสุริวัฒน์บุภาเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสังวาลและบุคลากรโรงพยาบาลศรีสังวาลร่วมในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลศรีสังวาลจำนวน 5 เครื่องเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ตลอดจนพัฒนาโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล 122 แห่งใน 56 จังหวัด อาทิห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อหุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจกระบบสื่อสารทางไกลตู้ความดันลบสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยห้องคลีนรูมสำหรับตรวจรักษาผู้ป่วยแบบความดันลบเครื่องช่วยหายใจเครื่องควบคุมการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำการปรับปรุงห้องในโรงพยาบาลเพื่อรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ชุด PPE และหน้ากาก N95 วันนี้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่รองผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นผู้แทนรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จำนวน 10 เครื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ในกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300-4873 หมายเลขโทรศัพท์ 024478585-8 ซึ่งเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งไปที่ Line ID @chaipat19 หรืออีเมล givedonate@gmail.com หรือทางไปรษณีย์ส่งไปที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา 2012 ซอยอรุณอมรินทร์ 36 ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ 10700บุคลากรทางการแพทย์นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานออกให้บริการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เชิงรุกแก่กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น วันนี้ที่บริเวณหน้าโรงแรมโคสะอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นบุคลากรทางการแพทย์จากสำนักงานสาธารณสุขสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 ขอนแก่นและเทศบาลนครขอนแก่นนำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานออกให้บริการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 โดยกลุ่มเป้าหมายในวันนี้คือพนักงานธนาคารห้างสรรพสินค้าและร้านค้าในจังหวัดขอนแก่นจำนวน 300 คนซึ่งสามารถทราบผลการตรวจได้ภายใน 48 ชั่วโมง ทางนี้ประชาชนที่ได้เข้ารับการตรวจต่างปฏิบัติตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์อย่างเคร่งครัด รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างจำนวน 20 คันพระราชทานแก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปใช้ประโยชน์สำหรับเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคโควิด -19 แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วเช่นโรงเรียนวัดชุมชนแออัดและกลุ่มอาชีพเสี่ยงทั่วประเทศเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เชิงรุก ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณโดมสวนรมบุรี 200 ปีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 พฤษภาคม 2564 เพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยในวันนี้พลโทนายแพทย์อำนาจบาลีผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยมอบอาหารพระราชทานให้แก่นายอำเภอและผู้แทนชุมชนรวมจำนวน 3,500 ชุดได้แก่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ 1,500 ชุดและอำเภอคูเมือง 2,000 ชุด ซึ่งได้จัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้และผู้พิการในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์เพื่อมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน 99 บาทในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสถานีกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอ ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-134-5670 หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 023-606-7990 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1664 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องในเมนูข้าวหมกไก่จำนวน 600 กล่องนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลเอราวัณ 2 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 โดยในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโดยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจให้กันโดยเฉพาะในยามที่คนในชาติประสบปัญหาต่างๆซึ่งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้น้อมนำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสาและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตใจที่แน่วแน่ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ